สวัสดีครับวันนี้ครับพี่วุฒิครับช่องสูงวัยต้องไปเที่ยวครับหลังจากที่พี่วุฒิพาทุกคนไปเที่ยวครับไปเที่ยวที่มิวเซียมเซี่ยงไฮ้กันเรียบร้อยแล้วก็เดินออกมาแล้วครับเราออกมาครับเราจะเดินไปที่หนานจิงอีสนะครับก็คือเป็นฟาร์มยาวที่ติดต่อไปถึงนู่นไกลสุดนู่นเลยที่จะมีหอไข่มุกครับเดอะบันนะครับระยะทางเดินตอนนี้โอ้โหหลายกิโลเหมือนกันครับเราจะเดินไปเรื่อยๆนะครับวันนี้แต่คลิปนี้จะลงไปแค่ครึ่งเดียวก่อนครับมาเดินถนนคนเดินครับมาดูครับว่าถนนคนเดินหนานจิงฝั่งอีสเป็นมาอย่างไงครับเดี๋ยวพี่วุฒิจะดูถ่ายร้านอาหารอร่อยๆเอามาให้ทุกคนน้ำลายไหลกันครับนั่นคือบรรยากาศครับเขาจะขายกันครับและพี่วุฒิถ่ายฮะนี่ตึกเขาสูงมากๆตึกอันนี้ครับตอนนี้ตอนที่พี่วุฒิเดินขนาดนี้ก็ยังไม่มืดครับเห็นไหมยังมีแดดอยู่อยู่มีมีแต่ว่าแดดที่ไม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 ่เห็นพระอาทิตย์นะครับมียังมีความสว่างอยู่แล้วกันนะก็แต่กลางคืนครับตึกแถวนี้จะเปิดไฟสวยมากๆครับแล้วพี่วุฒิก็เดินมาที่ถนนคนเดินครับหนานจิงฝั่งอีสครับจะมีของของขายครับเป็นบูธเนี่ยขายของกันเยอะแยะมากมายหมดครับมีทุกสิ่งทุกอย่างครับก็จะมีหมอแม่หมอแม่หมอยิปซีครับไพ่ทาโร่ก็มีนะครับแต่เราก็ถ่ายเอามาทุกคนให้เห็นได้ชมครับเห็นมันจะมีร้านอาหารเยอะแยะแต่พี่วุฒิขอถ่ายพอผ่านๆไปนะครับเพราะว่าลูกก็เดินไปข้างหน้าเราก็พยายามถ่ายเอามาฝากทุกคนได้เห็นครับนี่คือบรรยากาศครับบรรยากาศของถนนคนเดินครับก็จะมีของขายหลากหลายไปหมดเลยครับเขาจะมีติดป้ายราคาว่ากี่หยวนนะครับนะครับเราเห็นป้ายเห็นเลขอะไรไปฮะคูณห้าเข้าไปแล้วกันนะครับคูณห้าเผื่อไปเลยครับแต่จริงๆเขาอ่ะหนึ่งหยวนเท่ากับ สี่จุดสี่จุดเจ็ด กว่าๆของเงินไทยนะครับก็เราคูณห้าไปแล้วกันเนาะเห็นเขาเขาขายสองหยวนก็ก็ให้รู้ว่าห้า สอง สิบนี่คือสิบเห็นไหมมีไพ่ยิปซีไพ่ทาโร่นะครับแม่หมอก็แม่หมอที่ได้มาดู ดู คลิปนี้ของพี่วุฒิก็จะเห็นว่าว่าเขาก็มีบูธเหมือนกันนะบูธดูดวงครับดูดวงไพ่ทาโร่นะครับไพ่ทาโร่หรือไพ่ยิปซีนะครับแล้วก็มีร้านขายของของฝากของฝันของกำนันครับมีกิฟโบโนนัทครับมี
ถนนคนเดินหนานจิงฝั่ง อีส
gift shop ต่างๆมีของขายครับมีว่าเป็นของเย็นของหวานของปิ้งของย่างโอ้โหเยอะแยะไปหมดครับพี่วุฒิเห็นแล้วก็น้ำลายไหลอยู่เหมือนกันครับแต่ว่าเดี๋ยวปลายทางของพี่วุฒิพี่วุฒิจะพาทุกคนครับไปฮะไปชิมครับสุกี้ยากี้ครับร้านดังร้านดังของย่านถนนหนานจิงย่านนี้ครับเป็นยังไงก็ติดตามพี่วุฒิไปนะครับการเดินทางของพี่วุฒิครับพี่วุฒิเดินทางเป็นระยะระยะครับคนที่ดูคลิปของพี่วุฒินะครับก็จะได้รู้ว่าพี่วุฒิมาเที่ยวเซี่ยงไฮ้พี่วุฒิเดินทางยังไง ไล่ลำดับยังไงนี่เข้ามาดูได้เลยครับพี่วุฒิจะลงเป็นระดับระดับไปไปเรื่อยๆครับระยะระยะว่าการเดินทางก็มาเที่ยวตามอย่างของพี่วุฒินะครับโอ้โหลูกพานี่พาเดินคุ้มมากๆครับนั่นนี่
ถนนคนเดินหนานจิงฝั่งอีส
เราจะมาเดินฮะดูฮะควักไขว่ไปหมดฮะคน
ตึกรามบ้านช่องสูง
แต่งตัวกันสวยงามมากๆครับอากาศหนาวอากาศเย็นครับก็จะมีใส่เสื้อโค้ทบ้าง
สวยงามเยอะแยะไปหมด
มีใส่รองเท้าบูทครับรองเท้าบูทกันก็สวยครับบรรยากาศดีครับเหมือนเราเดินอยู่ที่นิวยอร์กเลยครับนะอยู่ที่นิวยอร์กแต่ว่าวันนี้เดินอยู่ที่เซี่ยงไฮ้ครับพี่วุฒิก็เอาภาพบรรยากาศต่างประเทศเอามาฝากครับตึกรามบ้านช่องครับของประเทศจีนครับประเทศจีนเซี่ยงไฮ้เมืองเซี่ยงไฮ้แห่งนี้ครับเป็นที่เมืองที่เจริญศิวิไลครับพี่วุฒิมาเที่ยวพี่วุฒิเดินทางด้วยรถไฟฟ้าใต้ดินนะครับการที่มาเที่ยวณสถานที่ทุกแห่งที่ที่ที่พี่วุฒิมาเลยครับนะลูกก็
หนานจิงฝั่ง อีส
search เข้าไปฮะว่าวิธีการเดินทางมาณสถานที่แห่งนี้เดินทางมายังไง คือรถไฟที่ที่ตรงไหนแล้วเรามาออกที่ประตูอะไรเดินออกมาเดินซ้ายเดินขวาโอ้โหเขารีวิวออกมาสะดวกชัดเจนครับเรา save เก็บไว้ในโทรศัพท์เราจะไปไหนเราก็อ่านดูปั๊วแล้วเราก็เดินทางนะครับเพราะทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเขาใช้แอปหมดครับไม่ต้องใช้เงินสดนะครับซื้อของณสถานที่แห่งนี้ครับแทบจะไม่ต้องใช้เงินสดเลยครับใช้เปิดแอปอย่างเดียวนะครับนะแอปชื่ออะไรโอ้พี่วุฒิยังจำไม่ได้นะโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเพราะลงอีกหลายคลิปนะฮะเดี๋ยวจะบอกให้ครับว่าเราต้องเปิดแอปอะไรมาจากณสถานที่แห่งนี้แล้วเราก็มาดูโอ้โห M นี่ เอ็ม เอ็ม ช็อกโกแลตดูเห็นไหมแต่ละแท่งนี่คือช็อกโกแลตทั้งนั้นเลยครับเราจะซื้อเราต้องมาขายอยู่ข้างล่างโอ้โหพี่วุฒิเห็นแท่งเนี่ยไม่รู้ว่ากี่ร้อยอันเลยครับสวยนี่คือ M M and M ที่ใหญ่ที่สุดในในโลกเหมือนกันนะครับนะอยู่ณณที่เซี่ยงไฮ้แห่งนี้เข้าไปแล้วมันตื่นตาตื่นใจกับสินค้าของ เอ็ม เอ็ม ครับ เอ็ม แอนด์ เอ็ม เนี่ยเป็นช็อกโกแลตที่อร่อยมากๆพี่วุฒิก็ชอบครับพี่วุฒิก็ไม่ต้องไม่ต้องห่วงครับไปสถานที่แห่งไหนครับซื้อมากซื้อน้อยขอให้ได้ซื้อขอให้ได้ชิมครับเราก็ซื้อกินแล้วก็ชิมนะเดินกินไปเรื่อยๆครับลูกก็เดินไปข้างหน้าเราก็ถ่ายไปเรื่อยครับเราก็พยายามตามลูกให้ทันนะครับเพราะไม่งั้นเดี๋ยวเขาเขาถูกตำหนินะครับเขาพาเราไปเที่ยวเราอย่าเป็นภาระให้กับลูกหลานนะครับเราต้อง ทันตามเดินตามอย่างเขาไม่ใช่ว่าโอ้โหให้เขามาหาเราเงื่อนเงื่อนเงื่อนเนี่ยหูไวตาไวพี่วุฒิเป็นคนที่คล่องแคล่วว่องไวครับเราเป็นคนที่ทำอะไรไวครับหูตาไวลูกเดินไปไหนเราก็ถ่ายปุ๊บปุ๊บปุ๊บปั๊บถ่ายเสร็จปุ๊บเออ save ออกมาแล้วก็เก็บเก็บเอาไว้เนี่ยแล้วมาเผื่อแผ่ให้คนที่อยู่ทางบ้านได้คิดได้ชมดูครับว่าบรรยากาศเห็นไหมครับภายใน shop ครับ shop ของ เอ็ม เอ็ม นะ เอ็ม เอ็ม M and M เนี่ยเป็น shop ที่ใหญ่มากๆแล้วแล้วก็คนเข้าไปเยอะมากๆครับสวยจริงๆสวยสดงดงามครับพี่วุฒิก็เดินมาเรื่อยๆครับเห็นไหมครับเห็นผู้คนที่แต่งตัวครับไม่ว่าจะเป็นชาวจีนชาวชาวไทยครับแต่งตัวกันโอ้โหหรูหราอลังการครับด้วยเสื้อกันหนาวครับเป็นขนเป็ดเป็ดเอ่ยจะเป็นเสื้อผ้าอาภรณ์ของใช้ต่างๆเยอะแยะครับแต่งแต่งกันเต็มเลยครับเราก็ไม่รู้ว่าเลือกอะไรบ้างต่างๆนะครับเสื้อผ้าเสื้อกันหนาวมันใส่แล้วมันสวยผู้หญิงขาวๆสวยๆใส่แล้วดูดูดีครับนะแต่ว่าหน้าตาคนจีนกับคนเกาหลีจะแตกต่างกันนี่นะครับคนเกาหลีจะหน้าเนียนนะครับหน้าเนียนหน้าขาวๆครับแล้วก็จะมีรถฮะรถไฟรถรถรางเนี่ยรถไฟรถไฟปุ้นปู้มาก็จะปีปุ้นปู้มาเนี่ยพานักท่องเที่ยวพาเที่ยวฮะณบริเวณแถวนี้บางคนขี้เกียจเดินหนานจิงอีมันไกลนะเดินไกลก็นั่งอยู่บนรถแต่พี่พูดว่ามากับลูกลูกมันชอบสายเดินชอบเดินชมบรรยากาศต่างๆนานาก็เราก็เดินนะเดินชิลๆมาตอนนี้เราเดินมาดูดูสถานที่ต่างๆครับดูฮะแต่ละแต่ละส่วนนะฮะก็จะมีสถานที่แสดงฮะแล้วก็จะมีรถไฟ วิ่งผ่านมาเรื่อยๆครับนะอันนี้ก็คือนั่งรถทีนี้ก็เสียเงินครับเสียเงินแต่ว่าเราเดินนะเดินมาเรื่อยๆเดี๋ยวปลายทางเดี๋ยวเราจะไปกินสุกี้ยากี้อันอันขึ้นชื่อครับที่เขามาที่เซี่ยงไฮ้จะต้องมากินนะครับหัวละแปดร้อยครับแปดร้อยครับมีอาหารการกินที่ดีมากๆครับสมบูรณ์มากๆเดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวพี่วุฒิจะพาเข้าไปครับในร้านสุกี้ยากี้เห็นเขาบอกว่าต้องไปรอประมาณชั่วโมงกว่าๆนะครับชั่วโมงกว่าๆแล้วแต่มันจะคุ้มไม่คุ้มไงก็เดี๋ยวดูคลิปหน้ากันเดี๋ยวพี่วุฒิจะถ่ายดูว่ามันมีอะไรบ้างครับนะเราก็อยากจะไปตอนนี้เราเดินมาเรื่อยๆตอนนี้ประมาณสัก ห้าโมงได้แล้วนะฮะสี่ห้าโมงนะสี่ห้าโมงได้ครับก็อากาศแดดร่มลมตก
ผู้คนหลากหลายเยอะแยะไปหมดเลย
สบายๆมีลมพัดมาโชยๆทำให้รู้สึกหนาวไปที่ผิวกายเหมือนกันนะครับเราก็เดินคนเดียวก็ว้าเหวเหมือนกันเนาะเห็นแต่ละคนเขาเดินมาก็ควงแขนกันมาเรื่อยๆแล้วก็เดินดูฮะเราก็มีหน้าที่ถ่ายครับพี่วุฒิถ่ายจนเมื่อยมือแล้วถามว่าถ่ายเพื่ออะไรเนี่ยถ่ายแล้วได้ตังค์ไหมไม่ได้ครับเราก็เป็นผู้ให้ครับเราจะเป็นเพื่อให้เอามาเผื่อแผ่ครับทุกคนที่อยู่ทางบ้านทุกคนที่ไม่มีโอกาสเดินทางอย่างพี่วุฒินะครับพี่วุฒิมีวาสนาในการเดินทางดีหน่อยครับเราในเมื่อเรามีวาสนาดีเราเราก็จะต้องเผื่อแผ่ครับพี่น้องที่ไม่มีโอกาสไปไหนให้รู้ว่าว่าเซี่ยงไฮ้ประเทศจีนครับแดนที่เขาศิวิไลซ์นะครับตอนนี้เขาเป็นเมืองที่ทัดทัดเทียมกับของฝรั่งแถวอเมริกาแถวนิวยอร์กนะครับนับตึกรามบ้านช่องเขาสูงมากๆพี่วุฒิก็ถ่ายทำครับเอามาฝากทุกคนครับไม่ได้ตังค์นะครับไม่เคยได้ตังค์กับ
ฝั่งนี้
TikTok นะครับนะไม่ได้พี่วุฒิถ่ายเนี่ยไม่มีได้ตังค์นะครับเอามาถ่ายเอามาฝากอย่างเดียวเลยพี่วุฒิถือว่าผู้ให้ย่อมเป็นที่รักครับแล้วมาสถานที่แห่งนี้เราจะมีบูธฮะบูธเป็นเบอร์ครับเบอร์เรามาเสี่ยงโชคดูสักหน่อยลูกบอกพ่อเดี๋ยวเสี่ยงโชคสักหน่อยเราซื้อแผ่นเขาแผ่นประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจะมีโชคเราต้องมาขูดนะมาขูดขูดไปขูดมาลองเสี่ยงสักใบหนึ่งนะลูกก็ขูดเหมือนกันครับปรากฏว่าฟาวครับไม่ได้ครับนะก็ไม่เป็นไรครับพอให้หัวใจมันสูบฉีดกันนะให้มันเลือดฉีดสูบฉีดมีมีลุ้นนะคนเราเกิดมาต้องมีลุ้นครับแต่วันนี้เราไม่มีโชคใช่ไหมไม่มีโชคเราก็ให้เข้าไปครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเงินไทยครับนะเป็นกี่หยวนก็ว่ากันไปแล้วครับหนึ่งหยวนเท่ากับ สี่จุดเจ็ดห้า ด้วยกันเนี่ยลูกกำลังขูดแก๊กแก๊กแก๊กอยู่เนี่ยการขูดก็คือถ้ามีภาพอย่างข้างบนครับก็จะมีภาพสองภาพนะถ้าแบบขูดเจอภาพอย่างที่เขาแสดงว่าแผ่นนี้คุณต้องเจอขูดเจอภาพอะไร ถึงจะได้เงินนะครับนะก็จะได้เงินบางคนก็ได้ครับบางคนก็เฮกันบางคนก็เงียบครับแต่ว่าทีมของเราครับทีมเราเนี่ยโอ้โหขูดใหญ่แล้วขูดแกะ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 ไม่ได้ครับปรากฏว่าไม่ได้ครับก็เสียหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับไม่เป็นไรครับเราก็เป็นประสบการณ์ชีวิตครับมาณสถานที่แห่งนี้ครับเราเห็นเขารีวิวเขาทำอะไรกันบ้างเราก็นะเป็นคนที่เชื่อคนง่ายก็ทำตามอย่างครับก็อย่าลืมกดติดตามพี่วุฒิไว้นะครับช่องสูงวัยต้องไปเที่ยวครับ